สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ได้นำแนวทางตามยุทธศาสตร์ปฏิรูปภาคเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปส่งเสริมเกษตรกร กลุ่มสหกรณ์ผู้เลี้ยงสัตว์ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงสัตว์ และกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์สินค้าปศุสัตว์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยขับเคลื่อนการทำงานด้วย ห้า ยุทธศาสตร์ ประกอบด้วย หนึ่ง ยุทธศาสตร์ตลาดนำการผลิต เป็นยุทธศาสตร์หลักเพื่อปฏิรูปภาคเกษตร ทั้งในรูปแบบตลาดออนไลน์ แพลตฟอร์มรายสินค้าเพื่อรองรับ New Normal ตลาดออฟไลน์ Modern Trade รถโมบาย ตลาดสด คาราวานสินค้า เกษตรพันธสัญญา และเคาน์เตอร์เทรด เพื่อสร้างเครือข่ายธุรกิจเป็นต้น สอง ยุทธศาสตร์เทคโนโลยีเกษตร สี่จุดศูนย์ การบริการประชาชน และการพัฒนาภาคเกษตรกรรม โดยการใช้เทคโนโลยีตลอดห่วงโซ่อุปทานและมูลค่า ตั้งแต่การผลิต การแปรรูป จนถึงการตลาด สาม ยุทธศาสตร์ สาม เอส เกษตรปลอดภัย เกษตรมั่นคง และเกษตรยั่งยืน สี่ ยุทธศาสตร์การบริหารเชิงรุกแบบบูรณาการกับทุกภาคส่วน โดยเฉพาะโมเดลเกษตรพาณิชย์ทันสมัย ภายใต้หลักคิด เกษตรผลิต พาณิชย์ตลาด ซึ่งเป็นความร่วมมือกันของกระทรวงพาณิชย์ และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ห้า ยุทธศาสตร์เกษตรกรรมยั่งยืนตามแนวทางศาสตร์พระราชา โดยยึดหลัก เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ซึ่งเป็นแนวทางที่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงใช้เพื่อทรงงานมาตลอดรัชสมัย นอกจากนี้ กรมปศุสัตว์ และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ดำเนินการส่งเสริมอาชีพเกษตรกร ภายใต้โครงการ สานฝันสร้างอาชีพ และยกระดับรายได้เกษตรกรขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน ให้แก่เกษตรกร ส่งเสริมการประกอบอาชีพด้านปศุสัตว์ เพื่อสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ให้เกษตรกรมีความอยู่ดี กินดี อย่างยั่งยืนต่อไป โดยนายประภัสร์ โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ โครงการสานฝันสร้างอาชีพ และยกระดับรายได้เกษตรกร ระหว่างกรมปศุสัตว์ และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ณ ห้องประชุม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ มุ่งหวังให้ผลสัมฤทธิ์ของโครงการ Product Champion เชื่อมโยงการท่องเที่ยวเพชรบูรณ์ หกเจ็ดแปด สามารถยกระดับมูลค่าเพิ่ม ให้กับผลิตภัณฑ์สินค้าปศุสัตว์ เพิ่มช่องทางการหารายได้ให้เกษตรกรและผู้ประกอบการ เพื่อสร้างอาชีพที่มั่นคง ตลอดจนเป็นการยกระดับผลิตภัณฑ์สินค้าปศุสัตว์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น กอบทั้งเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อสร้างมิติแห่งความสุขให้สมกับสโลแกนที่ว่า เพชรบูรณ์ ดินแดนแห่งความสุขของคนอยู่และผู้มาเยือน